ใครยังพับถุงเท้าแบบนี้อยู่สารภาพมาซะดีๆครับเนี่ยม้วนๆไปข้างในแล้วก็บึดออกมาอย่างนี้นะครับหรือว่าแบบเนี่ยใส่เข้าไปดีๆหรือว่าเนี่ยผูกเลยอย่างนี้หรือไม่ก็เนี่ยใส่เข้าไปเฉยๆแบบนี้นะครับซึ่งพวกนี้จริงๆอ่ะมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกแต่ว่าความเป็นระเบียบหรือว่าการหยิบใช้งานอ่ะมันจะยากแตกต่างกันไปวันนี้ผมอยากจะมานำเสนอวิธีในการพับถุงเท้าที่ผมคิดว่าได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับอันดับแรกเลยอันนี้คนชอบทำกันเยอะเพราะมันง่ายเวลาทำเสร็จปุ๊บวางเป็นกลมๆนะครับแต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือการเสื่อมสภาพเร็วของถุงเท้าเพราะว่าตรงยางยืดตรงเนี้ยมันจะถูกยืดค้างไว้ตลอดเวลานี่เห็นไหมครับสังเกตไหม มันเหมือนแบบว่าพอแกะออกมาเหมือนมันจะแบบจะแบะออกข้างแล้วนะครับเพราะสังเกตดีๆเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่เวลาคนชอบทำอย่างนี้ครับก็คือวางคู่กันใช่ไหมครับแล้วก็ม้วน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 แล้วจังหวะนี้ครับที่เราต้องจับและเพื่อเปิดนี่นะครับบึ๊บเห็นไหมครับ มันถูกอ้าออกครับตรงเนี้ยมันจะทำให้ยางยืดเสื่อมสภาพเร็วนะครับอ่าอันนี้การที่หนึ่งนะครับอันที่สองเมื่อกี้ก็คือเนี่ยก็พับไว้เฉยๆอันเนี้ยเวลาใช้มันจะหยิบยากหน่อยนึง <laughs> แล้วก็ต้องแบบหยิบออกมาปุ๊บแล้วก็สะบัดกลางใส่หาหัวหาหางนะครับเหมือนกันกับแบบนี้นะหรือถ้าแบบนี้ก็ยิ่งหนักเลยแบบเนี้ยมันก็เหมือนกันตอนแกะออกมาปุ๊บมันก็จะใช้ หาหัวหางยากนิดนึงแต่ว่าตอนเก็บก็จะเละด้วยเพราะมันแบบเนี่ยมันจะแบบชิโบชิเบอย่างนี้นึกออกใช่ไหมครับมาเดี๋ยวนี้เราเอาใหม่ทั้งหมดเลยนะทุกการที่ทำเนี่ยแก้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเริ่มใหม่กันเลยนะครับอ่ะอ่ะออกไม้หมดออกไม้หมดอ่า วิธีการพับถุงเท้าที่ผมค้นพบเจอมาแล้วผมคิดว่ามันโอเคที่สุดนะครับอ่ะเราวางให้ตรงๆแบบนี้ก่อนนะครับปึ๊บ วางคู่กันอย่างนี้นะครับจากที่เราต้องม้วนครับให้แบ่งเป็นสามท่อนครับ สามท่อนนะลองวางลองพับดูให้มันเป็นสามท่อนแบบนี้อ่าเห็นอย่างนี้นะครับปุ๊บทีนี้ครับเราเอาด้านปลายเท้าเนี่ยเข้ามาก่อนนะครับแล้วจากนี้เอาไม่ใช่ปลายเท้าพูดผิดจากด้านบนด้านบนตรงข้อเท้าที่ใส่ข้างบนเนี่ยครับเอาเข้ามาก่อนนะครับแล้วปลายเท้าข้างล่างเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเล็งไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เราให้สอดเข้าที่ข้างบนแทนครับนี่สอดเข้าที่ข้างที่อยู่ด้านบนนี้แทนนะครับแล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้ ปุ๊บนี่ครับมันทำให้เราไม่ต้องฝืนตรงตัวยางยืดตรงนี้นะครับแล้วมันก็อยู่ทรงเป็นก้อนคล้ายๆแบบเมื่อกี้เลยเห็นไหมครับ มันออกมาเป็นก้อนเหมือนกันเป๊ะเลยนะแต่ว่ามันยางยืดเราไม่เสื่อมสภาพมันไม่ถ่วงมันไม่ยืดออกไปนั่นเองนะครับง่ายๆแล้วเวลาแกะใช้งานนะครับปุ๊บ พร้อมใส่เลยเห็นไหมครับแบ่งข้างซ้ายขวาหัวหางเห็นชัดเจนพร้อมใส่ทันทีเห็นไหมครับนี่แหละคือประโยชน์ของเขานะครับอ่าเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พับนี่เข้ามาก่อนปุ๊บแล้วก็ทางนี้เอาใส่ที่หัวไป ง่ายๆเลยนะครับ เนี่ย การพับก็ง่ายการหยิบออกมาใช้งานก็ง่ายเก็บก็สะดวกสบายนะครับอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกสักครู่หนึ่งปุ๊บจับมาโอ้อันนี้ลายเอลซ่าเลยนะครับปุ๊บเราจับมาวางเรียงให้สวยงามก่อนนะครับให้มันเป็นรูปถุงเท้าจับคู่กันอย่างนี้เลยนะครับอ่าจากนั้นครับก็พับมาแบ่งให้มันเป็นสามส่วนนะครับเล็งประมาณนี้อ่าแรกๆอาจจะต้องเล็งก่อนแต่เดี๋ยวเราพับบ่อยๆแล้วก็รู้แล้วอ๋อคู่นี้พับประมาณนี้นะคู่นู้นพับประมาณนู้นคู่ยาวพับประมาณนี้อะไรอย่างนี้ เนี่ย ง่ายๆแค่นี้เองครับใส่เข้าง่ายๆอย่างนี้เลยนะเห็นไหม ปุ๊บเป็นระเบียบมากนะครับแป๊บเดียวเนี่ยทำได้หมดเลยทุกแบบเหมือนอย่างเงี้ยข้อสั้นหน่อยนะครับแล้วก็พับสั้นหน่อยเองพูดง่ายๆมันคือไม่ว่าจะเป็นรูปทรงแบบไหนก็ตามเราแบ่งเป็นสามส่วนเป็นพอนะครับเหมือนอย่างเงี้ยถ้าแบ่งเป็นสามส่วนก็ได้อย่างงี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็ปุ๊บเข้ามา อันนี้ก็เข้ามาเยอะหน่อยก็ได้นะครับปุ๊บ อ่า อึ๊บ เห็นไหมครับ ได้เหมือนกัน ง่ายนิดเดียวเห็นไหม อ่าถ้าเป็นยาวๆหน่อยละอ่ะลองดูนะครับอันนี้จะยาวหน่อยอึ๊บ ยาวๆอ๋อนี่เป็นยาวแบบตรงเลยด้วยนะครับแล้วก็วางตรงไปเลยยาวแบบตรงแล้วก็วางตรงได้เลยครับปึ๊บ ปึ๊บ อึ๊บอ่านี่ครับก็เหมือนเดิมแบ่งเป็นสามส่วนครับนี่เห็นไหมสามส่วนแล้วก็ด้านนี้บนลงมาแล้วก็ปลายเท้าสอดเข้าไปข้างในของด้านบนนะครับ อ่า นี่ เรียบร้อย แค่นี้ครับ นี่เราจะได้เห็นด้วยไงครับคือบางคนบอกว่าพับให้มันเล็กๆเท่ากันบางทีเนี่ย มันวางอยู่ด้วยกันเราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้คู่ยาวนะอันนี้คู่สั้นเราลองเห็นด้วยตาได้ใช่ไหมครับอ่าเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ครับทุกคู่เลยทำได้หมดเลยนะครับปุ๊บ ปุ๊บ แรกๆอ่ะเราอาจจะแบบต้องเล็งต้องอะไรครับหลังๆครับทำไปทำมาปุ๊บสอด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 เลยครับเรารู้อยู่แล้วไงว่าแบบพับครึ่งใช่ไหมแล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บมันจะพับครึ่งพับสามส่วนไม่ผิดปุ๊บปุ๊บสอดเข้าปั๊บเสร็จจบง่ายๆอย่างนี้เห็นไหมครับช่วงแรกอาจจะแบบช้าหน่อยหลังๆครับ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่าถ้าใครปราณีตหน่อยก็จับสวยๆถ้าใครไม่ปราณีตก็พอเลยใส่ปุ๊บจบเสร็จเลยปุ๊บ ปุ๊บอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่มันจะไม่เรียบร้อยนะถ้าเกิดว่าเราอยากจัดระเบียบให้มันเรียบร้อยจริงๆนะครับก็แต่งนิดนึงได้นะครับอ่ะเห็นไหมแป๊บเดียวนี้ผมพับเกือบหมดนี่แล้วอ่ะดูดิอึ๊บกรึบ อืมไอ้ติดติ๊กเกอร์ไหนมา <laughs> ธรรมดามีลูกสาวครับปึ๊บอ่าโอเคแบบนี้เรียบร้อยและคู่สุดท้ายครับดูดิแป๊บเดียวหมดนี่แล้วอ่ะเห็นไหมปึ๊บ ปึ๊บ ผมว่ามันเร็วกว่าแบบม้วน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 ด้วยนะตอนม้วนเราต้องมาจับวางปุ๊บเสร็จม้วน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 ดึงเปิดอะไรอย่างเงี้ยเสียหายหมดใช่ไหมนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและวิธีการเก็บนะครับจะให้ง่ายนะครับเป็นพวกเนี่ยอาจจะเป็นตะกร้าอย่างนี้หรือไม่ก็ในลิ้นชักอะไรก็ตามครับเก็บเป็นแนวตั้งครับเก็บเป็นแนวตั้งยังไงก็แล้วแต่ถนัดเลยครับเราอยากจะให้มันโชว์ขึ้นอย่างนี้หรือว่าจะเอาด้านไหนโชว์ยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ส่วนตัวผมชอบให้มันโชว์ขึ้นอย่างนี้เท่ดี <laughs> มันดูแปลกๆดีนะครับอ่านี่ครับแล้วก็วางไปแล้วแต่เราถนัดเลย กึบกึบ กึบอ่าเห็นไหมครับ กึบเห็นไหมนี่ วางโชว์ขึ้นฟ้าบ วางโชว์ขึ้นฟ้าบ <laughs> อ่าแล้วแต่คนชอบนะครับเอาถุงเท้าเอาเต็มซะละอ่ะแล้วเท่านี้ อ่ะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยครับอันนี้ไม่มีวางไว้อย่างนี้อ่ะเห็นไหมดูดิ เวลาหยิบใช้งานง่ายมากครับปึ๊บถุงเท้านักเรียนอ่ะคู่นี้หยิบปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมมันพร้อมใส่เลยเหมือนที่ผมบอกครับปึ๊บซ้ายขวาพร้อมใส่เลยทันทีง่ายป่ะ สุดยอดนี่นะครับอ่าที่ผมแนะนำไปนะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับต่อไปในการพับถุงเท้านะมันจะเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับช่วงแรกๆก็อาจจะอย่างเงี้ยงัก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 แต่พอทำไปเรื่อยๆครับเร็วบอกเลยครับสิบคู่ยี่สิบคู่นี่ปึ๊บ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 จบแป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แบ่งวันได้เลยเนี่ยนักเรียนไปโรงเรียนห้าวันอ่ะใส่ห้าวันนะของแต่งของแบบใส่เที่ยวกี่คู่อะไรก็ว่าไปได้หมดเลยอย่างเงี้ยครับเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับนี่เอาวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับวิธีพับถุงเท้าแบบง่ายๆแถมถนอมถุงเท้าด้วยนะครับยางยืดตรงนี้มันไม่ยืดอ่ะอุ้ยดีสุดๆไปเลยเยี่ยมอ่านี่นะครับทริคดีที่ผมนำฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบทริคแบบนี้ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเอาไว้ถ้าเกิดผมเจอทริคอะไรดีๆเด็ดๆแบบนี้ที่มันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นดีขึ้นหรือว่าอยากถนอมของแบบนี้ได้ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ